มึงว่างมากนักใช่ไหมมึงเล่นเชี่ยอะไรมึงเนี่ย ไอ้สักเล่นไม่เวลามึงบอกให้ใคร ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงใช้เวลาเลี้ยงไหมเนี่ย กูให้มึงทำอะไรมึงทำอะไรเนี่ย
มาบวชมั้ง
พ่อมึงตายเลยยักแม่ มึงจะมาเถียงถอดมาเลยถอดมาเลยมึงใช้เวลาเลี้ยงไหม งานก็เป็นงาน เลี้ยงอยู่นั่งอะเลี้ยงจะไม่รู้เวลางานเวลาเลี้ยง มึงไม่เห็นกูทำอะไรอะ
ทำไมครับ
เอากูใส่เสื้อแล้วกูต้องทำอะไรอะย้อนลงสิ
ครับ
มึงจะงานไงไปนะ เฮ้ยว่ะขโมยอากาศเย็นดีว่ะ กูก็อยากเล่นมั่งอะ เฮ้ยมึงแต่งตัวเลยลงไอ้เหี้ยนี่ก็จริงจังแล้วกันเฮ้ยเอาลงมา มึงจะสั่งทำเหี้ยอะไรย่อลงสิ อ่ะ เอาเสื้อไป อย่าให้กูเห็นอีกนะ ไปเก็บเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปหาเสียงอ่ะ
ครับเตี่ย